สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้ช่างหน่องก็ได้มาใส่ปั๊มใช่ไหมคะ เป็นไงบ้างคะ
ร้อน
ร้อน <laughs> ตอนนี้ช่างหน่องก็กำลังใส่ปั๊มอยู่นะคะ เป็น อ่ารถยี่ห้ออะไรนะคะ ช่างหน่อง
KOBELCO SK เจ็ดสิบห้า UR
อ่า โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ อ่า ใส่เสร็จแล้วก็จะได้ลองเครื่องกันนะคะเพื่อนๆ ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ หากเพื่อนๆสนใจที่จะมองหาช่างซ่อมรถแบคโฮนะคะ ก็โทรติดต่อช่างหน่องได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้า ห้า ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด เก้า ห้า เก้า หก สาม เฟซบุ๊ก ช่างหน่องซ่อมรถแบคโฮค่ะ และ ไลน์ นะคะ ให้บันทึกเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด เก้า ห้า เก้า หก สาม นะคะ หากเพื่อนๆอยากจะสอบถามอาการรถแบคโฮนะคะ ขอเป็น ช่วงที่ช่างหน่องสะดวกนะคะ ก็เป็นช่วง แปดโมงเช้าถึง สิบโมงนะคะ ช่วงเช้าแล้วก็เป็นช่วงเย็นไปเลยนะคะ เพราะว่าช่วงกลางวันช่างหน่องก็จะรีบทำงานให้ลูกค้านะคะ อาจจะไม่สะดวกที่จะตอบคำถามให้เพื่อนๆนะคะ ค่ะ วิดีโอนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ